การวัด ไฟชาร์จนะครับถ้าวัดแบบนี้นะครับ มันจะแสดงค่าแค่ครึ่งเดียวนะครับคือประมาณ7โวลต์ 7-8 โวลต์นะครับ แต่ระบบที่ การชาร์จของมันก็คือ13โวลต์กว่า14โวลต์กว่าเนี่ย คือให้วัดด้วยการ ใส่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ให้เข้าที่ก่อนแล้วก็แบตเตอรี่ต้องมีการใช้งานได้นะครับมันถึงจะได้ค่ามาตรฐานที่เราคุยกันนะครับเช่นไฟชาร์จ13โวลต์ไหม14โวลต์ไหมเนี่ยบางคนไม่ได้ ต่อขั้ว ให้ครบนะครับมันก็ได้เท่านี้นะครับมันจะทำให้ท่านหลงทางได้ไปเปลี่ยนมัดไปเปลี่ยนแผ่นชาร์จได้เพราะว่าตัวเองไปวัดแล้วได้แค่7โวลต์8โวลต์อย่างเงี้ยทำไมมันไม่ถึง12 13เหมือนที่เพื่อนๆบอกกันนะครับ จำไว้นะครับคือวัดต้องใส่ขั้วบวกขั้วลบให้ครบแล้วแบตเตอรี่ต้องใช้งานได้นะครับ แล้วก็ดูค่าว่ามันอยู่ในค่ามาตรฐานไหม จากเมื่อกี้นะครับ7โวลต์กว่าๆนะครับตอนนี้ใส่ขั้วแบตครบแล้วเห็นไหมครับมันขึ้นมาเป็น13โวลต์กว่าก็คือค่านี้ที่เราคุยกันในกลุ่ม ค่าสากลที่เราพูดกันชาร์จ13โวลต์14โวลต์นะครับนี่คือค่าที่ปกตินะครับ ใส่ขั้วครบนะครับถ้าใส่ไม่ครบมันจะขึ้นครึ่งเดียวนะครับ อยากวัดระบบไฟชาร์จว่าคันนี้ไฟชาร์จหรือเปล่า ผมอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ในรถที่ปกติย้ำว่าปกตินะครับ การวัดแบบเก่าโดยการ ถอดขั้วลบหรือขั้วบวกออกจากแบตเนี่ย บางคันใช้ได้ผลบางคันใช้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าระบบ ไฟชาร์จของแต่ละรุ่นออกมาต่างกัน ให้แนะนำให้ใช้ มัลติมิเตอร์วัดดีกว่านะครับ เราก็ดูง่ายๆชาร์จหรือไม่ชาร์จเนี่ยอันดับแรกก่อนเลย ก่อนติดเครื่องเนี่ยแบตเตอรี่มันมีกี่โวลต์ เราดูโวลต์ก่อน ก่อนติดเครื่องเนี่ยแบตมันมีกี่โวลต์นะครับ อันนี้ก่อนติดเครื่องมี 12.8 นะครับ ทีนี้หลังจากเราติดเครื่องแล้วเนี่ย ถ้ามันชาร์จก็คือมันเพิ่มเข้ามา มันต้องขึ้นนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง ระดับที่มันคุมไว้นะครับ14โวลต์กว่า คือบางรุ่นก็ถึง15คือพูดง่ายๆ15ก็ได้อยู่นะครับ14โวลต์กว่าถึง15แล้ว ถ้ามันบวกขึ้นจาก 12.8 ก็แสดงว่ามันชาร์จนะครับ คือเราไม่ต้องไปดูว่าถอดขั้วลบออกระดับหรือไม่ดับอะไรแบบนี้นะครับใช้มัลติมิเตอร์นะครับมันง่ายกว่าเพราะบางรุ่น รถปกติ แต่ถอดรถแบตดับนะครับ